วันนี้เราจะเผาสองเตานะครับ เตาดิน หลุมใหญ่แล้วก็เตาสเตนเลสนะครับ เดี๋ยวหลุมดินเนี่ยเดี๋ยวเราจะ ดับด้วยน้ำ แล้วก็เตาสเตนเลสนะครับ เดี๋ยวเราจะปิดด้วยฝา นะครับ ถัง200 ลิตรนะครับ เดี๋ยวเราจะปิด แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับ เรามาดู ผลลัพธ์ของถ่านว่านะครับ เราจะได้ถ่านที่ มีค่าความบริสุทธิ์นะครับ แตกต่างกันอย่างไรนะครับ ระหว่างเตาสเตนเลสกับ เตาหลุมดิน แล้วก็ ระหว่างปิดด้วยฝากับดับด้วยน้ำครับ ถ้าเราใส่ใบไม้สดไปเห็นไหมครับ มันก็จะมีควัน นะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ แต่ว่า แบบนี้ไม่แนะนำเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ใกล้แหล่งชุมชนนะครับ เห็นไหมครับ แต่ว่าเขาจะมีควันไม่นานนะครับ เพราะว่ามันมีเทคนิคการเผาอยู่ ถ้าเกิดว่าจำเป็นต้องเผาจริงๆนะฮะให้ใช้ไม้แห้งเผา ด้านล่างก่อน แล้วค่อย ทยอยใส่ไม้ เปียกนะครับ นะครับ ถ้าเราโหมใส่เยอะมันจะมีควัน เห็นไหมครับ ค่อยๆทยอยใส่ทีละนิดทีละนิดนะครับ อย่าไปโหมมันนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราอยู่ห่างชุมชนนะครับ อยู่ในสวนที่แบบห่างมากๆเลยนะ เราสามารถเผาไม้สดได้ สรุปคือ สุดท้ายก็เป็นถ่านไบโอชาร์เหมือนกันครับ เห็นไหมครับ ควันเขาเริ่มน้อยเนาะถ้าเกิดว่าเขาติดลุกดี สังเกตนะครับ พอไฟติดดีก็ไม่มีควันเหมือนเดิมนะฮะ นะครับ ด้วยระบบการเผาไหม้ของเตานะครับ แต่ว่า แนะนำว่าถ้าอยู่ใกล้ชุมชนเนี่ยไม่แนะนำดีกว่าครับ เพราะช่วงแรกควันก็จะเยอะนะครับ ตอนนี้ก็ มอดนะครับ เป็นผู้เฒ่าหัวขาวนะครับ ทั้งสองหลุมแล้วนะครับ ส่วน เตาสเตนเลสนะครับ ถ้าเราสังเกตดูใกล้ๆนะครับ ซูมดูอีกนิดนึงเนาะ นะครับ เราก็จะเห็นเปลวสีส้มนะครับ เดี๋ยวเราจะปิด เตาสเตนเลสก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวค่อยดับ เตาหลุมทีหลังนะครับ ก็จะเอาฝาปิดนี้เลยเนาะ ฝาครับ นะครับเราก็ปล่อยให้ถ่านในเตาเนี่ยอบต่อนะครับแล้วเขาเดี๋ยวพอขาดอากาศเนี่ย เขาก็จะค่อยๆดับเป็นถ่านไปเองนะครับส่วน ในหลุมเดี๋ยวเราจะใช้น้ำดับเลยครับ นะครับเดี๋ยวเราจะเปิด ฝานะครับถ่านที่เราเผาด้วยเตาสเตนเลสไว้เมื่อวานนะครับส่วน ที่เราดับด้วยน้ำนะครับ นะครับเราก็สามารถตักไปใช้ได้เลย นี่ครับเดี๋ยวเราจะมาเปิดกันเลยนะครับโดยการใช้เครื่องมือวัดนะครับ เราได้ถ่าน นะครับลักษณะเป็นแบบนี้นะครับการปิดฝาครอบเดี๋ยวเราจะไปดูนะว่า ค่าความต้านทานของเขานะครับจะประมาณไหนนะครับ เดี๋ยวเราจะเขี่ยดูนะครับว่าด้านล่างนะครับเป็นถ่านยังไงบ้างนะครับข้างบนเนี่ยอาจจะมีขี้เถ้าบ้างนิดหน่อยนะครับ นะครับ นะครับก็ถือว่าได้ปริมาณถ่านนะครับมากกว่าขี้เถ้า แน่นอนนะครับคือมีขี้เถ้าบนผิวบนนิดหน่อยนะครับพอเรา เกลี่ยถ่านขึ้นมานะครับ เห็นไหมฮะเป็นถ่านหมดเลยด้านล่าง นะครับเป็นถ่านหมดเลยนะครับเดี๋ยวเราจะลองจิ้มถ่านบางก้อนดูนะครับว่าค่าความต้านทานเขาประมาณไหนนะครับ นะครับเห็นไหมครับค่าความต้านทานไม่ถึง10เลยนะครับบางก้อนนะ ส่วนมากก็จะเป็นไผ่นะครับที่ค่าความต้านทานเขาต่ำนะครับ นี่ครับ นะครับ นะครับ สรุปคือ เปอร์เซ็นต์การเป็นถ่านบริสุทธิ์นะครับ ที่ค่าความต้านทานเนี่ยต่ำกว่า 50 เนี่ย ก็จะเป็นไผ่นะครับ เห็นไหมครับ นะไผ่ที่ดีที่สุดก็คือไผ่ตรงและไผ่เลี้ยงนะครับ แต่เผาได้ทุกไผ่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นไผ่ซางมนนะครับ ที่ผมนำมาเผาเนาะอันนี้ก็จะเป็นถ่านที่บริสุทธิ์นะครับ <coughs> นะครับ สรุปก็คือการปิดฝานะครับ ก็จะทำให้เปอร์เซ็นต์ถ่านที่บริสุทธิ์เนี่ยมีค่าความต้านทานต่ำกว่า 50 เนี่ย นะครับ มีปริมาณมากกว่าการดับด้วยน้ำนะครับ แสดงว่านะครับเราก็ นะครับหาฝามาปิดนะครับ เพื่อที่จะทำให้ถ่านไบโอชาของเราเนี่ยมีความบริสุทธิ์มากขึ้นนะครับ แต่ข้อเสียของการปิดฝาก็คือเราจะทำรอบเผาไม่ได้นะครับ นะครับ เพื่อนๆจะต้องแยกนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเผาเพื่อวัตถุประสงค์เพื่อการบำรุงดินเนี่ยนะครับ ดับด้วยน้ำได้ทำรอบเนี่ยได้เลย แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการถ่านที่มันมีความบริสุทธิ์นะครับ วัดนะครับค่าความต้านทานแล้วเนี่ยต่ำกว่า 50 เนี่ยนะครับ แนะนำว่าเราควรนะครับ นะครับ ปิดฝาดีกว่านะครับ อาจจะได้แค่รอบเดียวเนาะเพราะว่ากว่ามันจะดับกว่ามันจะเย็นนะครับ ก็ใช้เวลาข้ามคืนเลยทีเดียวนะครับนี่ก็คือเราก็ได้ถ่านบริสุทธิ์ครับ โดยการวัดด้วยเครื่องมือนะครับ วัดค่าความต้านทานนะครับ ที่ผมถืออยู่นะครับ และก็อีกเยอะเลยนะครับ ในเตานี้นะครับ ที่เป็นไผ่นะครับ นะครับ ก็นะครับเป็นถ่านที่บริสุทธิ์ครับ